กลับเข้าสู่ศึกมวยสากลรูปแบบใหม่กับ The Fighter Next Generation ครับทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ มาถึงคู่ที่ สาม ของรายการกันแล้วนะครับ ในพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ย้ำครับ สาม ยกยกละสามนาที ใครชนะได้ไปต่อในไฟต์ต่อไป ใครน็อกเอาท์ลุ้นเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันนะครับ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลา ไปกันที่มุมน้ำเงินครับ จากประเทศไทย Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Thailand อัศยุทธ พันนุมา ปรบมือต้อนรับนักมวยจากประเทศไทยครับ นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากมุกดาหารครับ จากผดุงชัยมวยไทยยิมนั่นเองนะครับ มาดูตัวแทนมุมแดงจากประเทศจีนกันบ้างดีกว่าครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ ที ซี มวยไทยสคูลครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร Please welcome the red corner from China เซีย เจิ้ง เหว่ย
เซีย เจิ้ง เหว่ยนักชกหนุ่มส่งตรงจากประเทศจีน ที่เพิ่งได้ลงนวมซัดกับดังยุทธพงศ์ทองดีไป เขาแพ้ครับ แต่ครั้งนี้เขาขอกลับมาสู้อีกครั้งในเวที The Fighter Next Generation
呃，回去感觉特别好，然后也是那一拳把我打倒了，然后我就更想着再来打，就是这样简单。那是因为第一场比赛有点可惜，然后我就是一直也是特别喜欢比赛，然后我就再一次来到这里打。
ความมั่นใจที่เกินร้อยกับประสบการณ์ที่เขามีบวกกับระยะเวลาการซ้อมที่มากขึ้นทำให้ครั้งนี้นักชกเลือดมังกรวางเป้าคว้าชัยชนะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
这一次我的状态感觉要比上一次好很多，这次非常有信心拿下。
ประหมัดกับดังยุทธพงศ์ทองดีมาแล้วนะครับ แหมขึ้นชื่อประเทศจีนนี่นักชก จากเส้าหลินประเทศจีนครับเซีย เจิ้ง เหว่ยครับ และในการนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการพิสันทิพย์นำพาครับ
ครับมาชมกันครับในคู่ที่สามนะครับในรายการ The Fighter Next Generation นะครับ ในมวย pattern ใหม่นะครับชกกันสามยกยกละสามนาทีพักสองนาทีครับคู่นี้เป็นการชกในพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับมุมแดงซีเจ้าหน่วยนะครับนักชกจีนซึ่งก็เคยมีประสบการณ์ชกกับดัง ลูกเฉพาะลงต้มมาแล้วนะครับครั้งนี้ครับมาแก้ตัวอีกครั้งครับเจอกับอัศยุทธพันนุมานะครับนักชกไทยวัยยี่สิบสี่ปีนะครับซึ่งก็มีดีกรีเหรียญเงินกีฬา กองทัพบกแล้วก็เหรียญเงิน ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับขณะที่เจ้าจงเหวยนี่อายุ ยี่สิบห้า ปี สองคู่ที่แล้วนี่แล้วก็ได้เห็นความมันนะครับในมวยรูปแบบใหม่นะครับชกกันสามยกยกละสามนาทีพักสองนาทีครับ
เจอกัน <laughs> ต้องบอกว่าสามคู่นี่สามสไตล์ครับคู่แรกซ้ายกับขวาคู่สองขวากับขวาคู่ที่สามซ้ายกับซ้ายครับพี่ป๋อง
นะครับ คู่นี้นี่น่ากันน่าจะชกกันดุเดือดไม่แพ้สองคู่แรกครับ
แน่นอนครับเพราะว่าพิกัดน้ำหนักขยับขึ้นมาครับจากห้าสิบแปดเป็นหกสิบเอ็ดครับเดี๋ยวมาดูครับหกสิบเอ็ดกิโลกรัมจะมีใครได้เปิดป้ายโบนัสน็อกเอาไหมครับพี่ป๋องลุ้นมาสองคู่แล้วครับคู่นี้ต้องแตกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ เอาละครับ ซีเจิ้งเหว่ยครับคราวที่แล้วไปพลาดท่าแพ้ดังนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับขอกลับมาแก้ตัวครับ เขาบอกว่าได้ซ้อมมากขึ้นได้ประสบการณ์มากขึ้นครับแหมหวังจะคว้าชัยให้ได้ครับในแผ่นดินไทย
แต่ว่าดูหน้าตาของอัศยุทธครับ ไม่ได้ตกใจไม่ได้วิตกอะไรเลยครับ แก ไปแบบเรื่อยๆหน้านิ่งๆไม่กลัวเลยครับดูครับขวานี่คำเป้าไว้ขวาไว้ก่อนแล้วก็นี่ครับฮุกเข้าไปมีซ้ายเติมเข้ามาครับ
ครับก็อัศยุทธนี่ก็เคยผ่านสังเวียน The Fighter ในซีซั่นแรกมาแล้วนะครับก็มีประสบการณ์อยู่พอสมควรนะครับในมวยสากลอาชีพ ดูรูปร่างนี้ได้เปรียบครับยาวกว่าซีเจิ้งเหว่ยอยู่เล็กน้อยครับ
เกมแบบนี้ครับ เสี่ยเจิ้งเหว่ยต้องลุยเข้าไปครับทำให้อัศยุทธนี่หายใจไม่ทันให้ได้ครับพี่ป๋อง
ครับผม
เพราะว่าถ้าเดินช้าๆครับด้วยช่วงชกที่ยาวกว่าและจังหวะสองที่แม่นของอัศยุทธนี่เหนื่อยแน่ครับทางด้านของเซียเจิ้งเหว่ย
ครับถ้าอยู่ห่างนี่น่าจะเสียเปรียบครับซีเจิ้งเหว่ยพยายามจะเดินโอ้ยกด
โอ้
กดลูกนี้แหมกรรมการ อ่าครับให้ชกต่อ ครั้งที่แล้วนี่แหมไปเจอของหนักครับเจอกับดังครับแหมสู้ไม่ไหวครับ อันนี้ครับขอมาแก้ตัวก่อน
เดี๋ยวดูครับอัศยุทธมาถึงตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าก็จะหนักพอสมควรนะครับพี่ป๋องครับแม่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
อืม ยัง
แล้วรูปร่างได้เปรียบด้วยครับ
ใช่ครับซีเจิ้งเหว่ยนี่ยังเข้าไม่ถึงครับพยายามจะเดินเร็วก็จริงครับแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงครับโดนอัศยุทธดักซ้ายครับ
ลักษณะเซเจเวอร์นี่คือสมัครเล่นก็ใหม่มาครับมาเริ่มที่อาชีพครับขณะที่อัศยุทธนี่ใหม่สากลอาชีพก็จริงแต่ว่าสมัครเล่นนี่โชคโชนครับ
ใช่ครับก็ผ่านทั้งกีฬากองทัพบกกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาแล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว
ถ้าพูดถึงกระดูกมวยต้องบอกว่าเก๋าเกมครับเก๋าเกมกับเซียงเจิ้งเหว่ยครับต้องดูครับว่าความสดครับเซียงเจิ้งเหว่ยแม่แต่ว่าเดินเข้าไปครับเดินไปรับนี่แหละครับ
ครับ
โอ้โหจมูกนี่เลือดกำเดาเริ่มไหลออกมาแล้วครับ พยายามเคาะลำตัวครับ
เซียเจิ้งเหว่ยเดินเดินเข้าหาก็จริงครับแต่ว่าแหมหมัดที่ทางอัศยุทธออกนี่ออกได้แม่นกว่าแล้วก็เข้าเป้ามากกว่านะครับ มาครับแลกยับกัน
ต้องหาอะไรแปลกๆมาแล้วครับต่อยแบบเดิมๆนี่ทำอะไรอัศยุทธไม่ได้แล้วครับตอนนี้
อืม
อ้าวเน้นลำตัวเข้ามาครับอ้าวพอได้ลุ้นพี่ป๋อง
<laughs> ต้องเล่นเป้าใหญ่ครับ
เออ
อ่าครับหมดยกแรกครับพักสักครู่ก่อนครับ
มาโนแชมพูและครีมนวด มีจำหน่ายที่ ซี เจ Shopee Lazada
มาชมกันต่อครับยกที่สองนะครับของมวยคู่ที่สามครับคู่นี้ที่เป็นการชกในพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับเซีย เจิ้ง เหว่ยในมุมแดงครับ นักชกจากประเทศจีนวัยยี่สิบห้าปีนะครับเจอกับอัศยุทธ พันนุมานักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากประเทศไทยนะครับเกมการชกในยกแรกนี่ก็ต้องบอกว่ายังชิงจังหวะกันอยู่ครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ จังหวะหนึ่งสองยาวๆของทางอัศยุทธนี่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับขณะที่เซีย เจิ้ง เหว่ยนี่พยายามเดินก็จริงครับแต่ว่ายังคลำเป้าไม่ถนัดนักเท่าไหร่
หมัดนำไม่มีครับแล้วดูช้ากว่าทางด้านของอัศยุทธด้วยครับ
ครับ
ทำให้ยกแรกนี่ต้องบอกว่าเหนื่อยครับต้องดูครับว่าจะแก้เกมอย่างไงครับทางด้านของเซีย เจิ้ง เหว่ยพี่ป๋อง
ใช่ครับต้องใช้ลูกแข็งแรงให้มากกว่านี้ครับ
หากว่าต่อยกที่สองครับขอบคุณ ซี แอล อะไหล่ยนต์ครับโดยคุณอดิศรสันสนียสุนทรครับขอบคุณบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดขอบคุณสงสมเกาหลีตังกุจับตาแปลงสีฟันคู่ครับโดยคุณพิชัยกิติธิขอบคุณผลิตภัณฑ์ตาใบห่อโดยคุณอิสระอัครประชาครับ
ยกสองนี่เซีย เจิ้ง เหว่ยมาเน้นลำตัวเลยนะครับ อย่างที่บอกครับก็ต้องเน้นเป้าใหญ่ครับแม่แต่ว่าทางอัศยุทธเองก็มีหนึ่งสองโต้มาครับ
อืมอ้าวขึ้นบนบ้างครับ
อืมอืม
ต้องดูครับจังหวะต่อยลำตัวแล้วกาดตรงถ้าอัศยุทธดักดีๆก็มีโอกาสแต่ว่าดูครับแม่โดนลำตัวก็มีอาการเหมือนกันครับพี่ป๋องตรงนี้ครับ
นี่ ลำ ใช่ครับ ก็ต้องดูครับลำตัวนี่จะทนขนาดไหนครับเพราะว่าตอนนี้เซีย เจิ้ง เหว่ยเน้นลำตัวเป็นพิเศษแล้วครับโอ้นี่ข้อซ้ายข้อขวาไปเรื่อยโอ้
อืม โอ้ย
จิ้มซ้ายสวยครับ
ว่าซ้ายดอกนี้ครับแต่ว่าเซงเจ้าเหวยยังไม่สถานครับแค่นางหงายเฉยๆ
เอาละครับวัดกันที่ความแข็งแรงแล้วนะครับ เริ่มเล่นของหนักกันแล้วนะครับในยกที่สองอย่างที่บอกครับมวยสามยกนี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะครับมีอาวุธอะไรเป็นทีเด็ดนี่งัดออกมาได้เลยนะครับ
แผนยกนี้ครับเซีย เจิ้ง เหว่ยเดินติดตัวแล้วออกเยอะขึ้นครับทำให้อัศยุทธนี่ต้องแลกด้วยต้องปะทะมากขึ้นเอาแล้วมาถึงตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีแผ่วลงไปบ้างแล้วครับอัศยุทธพี่ป๋องแต่ว่ายังโต้ได้หนักๆนะ
ต้องดูนะครับว่าความแข็งแกร่งแล้วก็ท่าทรหดของนักชกไทยจะขนาดอู้แต่ว่าจิ้มซ้ายลูกนี้สวยครับหมัดหมัดที่ดักออกมาของอัศยุทธนี่ทำได้สวยครับแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเอง
เซีย เจิ้ง เหว่ยเดิน ก็จริงครับแต่ว่าดูอาวุธดูหมัดนี่ยังไม่ได้เหนือกว่าแล้วครับแต่ว่าด้วยวิธีการชกเขานี่มันได้ลุ้นครับพี่ป๋อง
ใช่ครับได้ลูกขยันเนี่ยครับโอ้โหลูกนี้ตัดลำตัว
โดนลำตัว
นิดนึงครับ แต่ยังไม่หยุดนะครับแหมนักชกจีนท่าทรหดใช้ได้ครับ แหนคันโอ้นะครับอัศยุทธไปยืนรับแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ
ดูครับ เซีย เจิ้ง เหว่ย ซ้ายมาโอ้ยแม่มัวแต่ระวังซ้ายครับมัวแต่ห่วงจะต่อยซ้ายโดนขวาก่อนครับ
อืม เอาครับ เอาครับอาวุธคู่นี้แหมเข้าเป้ากันเยอะครับ อยู่ที่ว่าใครทนกว่ากันแล้วโอ้ย
โอ้ โหลำตัว
แหมยังเฉยนะครับ
ต่อยหงายหมัดด้วยครับ
อืม เอาครับมาสามสี่หมัดอ้าวคืนไป
เอาสิเอาดิมาดิเอาเกลือจิ้มเกลือ
คุณทีผม <laughs> คุณทีผมทีนะครับตอนนี้
โอ้ใครแข่งกว่ากินไปแล้วครับแบบนี้
โอ้ ใช่ครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งเลยครับคู่นี้
โอ้ยต่างคนต่างโดน นี่ครับอัศยุจะมีลูกเก๋าลูกเหลี่ยมครับ
อืม
เทคนิคค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ฮุกซ้าย
ลูกตอดลูกจุกจิกครับจังหวะวงใน
อืม พยายามจะล้วงวงในให้ได้ครับทางเซีย เจิ้ง เหว่ยแต่ว่าทางอัศยุทธเองก็มีขวาดักไว้ครับ
แม่ต้องชื่นชมครับโปรโมเตอร์เอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ครับจัดมวยยังไงครับไม่รู้จักชื่อนักมวยเลยแต่ว่ามันทุกคู่ครับ
อืม โอ้ เอาละครับนี่ครับกระแทกแย็บเข้าไปครับ
เอา ลุย
แหม
เซียงเจิ้งเหว่ยไม่ยอมครับเอามาจากแดนมังกรไหนๆก็มาไกลครับพี่ป๋อง
เอาเอาเอาละครับ
ต้องได้อะไรกลับไปสิ
แหม อาศัยลูกขยันนะครับนักชกจีนแหมแต่ว่าสยุทธได้ลูกแม่นเอาละครับหมดยกซะก่อนครับคู่นี้ไปว่ากันยกสุดท้ายเลยครับ
อือหือ
Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ลุยท้าโลก
เอาละครับมาชมกันต่อครับ ยกที่สามนะครับ ยกสุดท้ายเลยนะครับในการชกพิกัด หกสิบเอ็ดกิโลกรัมครับระหว่างเซีย เจิ้ง เหว่ยครับนักชกจีนกับอัศยุทธ พันนุมาก็ย้ำกันนะครับในรายการนี้จะชกกันแค่สามยกนะครับยกละสามนาทีพักสองนาทีเพื่อให้นักมวยนี่สมบูรณ์ที่สุดครับในแต่ละยกแล้วก็ใส่กันได้เต็มที่ไม่ต้องออมแรงอะไรกันมาก ครับมาดูภาพช้าในยกที่แล้ว ยกที่แล้วนี่เซีย เจิ้ง เหว่ยพยายามจะเน้นตัดลำตัวนะครับแต่ว่าทางอัศยุทธเองก็มี หนึ่งสองดักสวยๆได้หลายครั้งเหมือนกัน นี่ครับตัดลำตัวคืนที่สวยครับตรงนี้
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับเดินหายใจรดต้นคอแต่ว่าอัศยุนี่ต้องบอกว่าแก้เกมแล้วก็ แก้สถานการณ์ได้ดีครับตามกันต่อครับยกสุดท้ายกับสามนาทีสุดท้ายครับแผ่นป้ายรางวัลโบนัสน็อกเอาท์จะมาไม่มาเดี๋ยวต้องลุ้นกันครับขอบคุณลิตเติ้ลเบลครับผู้จัดจำหน่ายพันเงินพันทองครับเจ๊อุ้มพี่ต๋องชวนเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับบริษัททวินสเปเชียลครับที่สนับสนุนอุปกรณ์ให้กับบริษัท TL Boxing Promotion ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
เอาละครับมาชมกันต่อครับยกที่สามครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับยกนี้ครับ แหมเซีย เจิ้ง เหว่ยครับพยายามจะแก้ตัวครับหลังจากที่เคยไปแพ้ดังมาครับไฟนี้นี่เจอกับอัศยุทธแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่าจังหวะดักหมัดของอัศยุทธนี่ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ ช่วงชกได้เปรียบด้วย
เดินต่อ
อืม
โอ้โหล้วงลำตัวครับแม่เสียงเจิ้งเหว่ยนี่ถือว่าท่าทรหดนี่ใช้ได้เลยครับ โดนหนักๆแรงๆแต่ว่ายังไม่หยุดเอาพยายามแล้วครับจะหาจังหวะ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องคะแนนนี่ไม่ต้องหวังแล้วครับพี่ป๋องต้องเอาหมัดทีเด็ดแล้วครับหมัดเดียวอยู่อย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับก็ได้ลูกขยันครับแต่ว่าลูกจะแจ้งนี่เป็นของอัศยุทธ อ่าแหมมีล็อกคอ
ล็อกแล้วล็อกแล้วครับแม่เริ่มจะมีปัญหาระบบหายใจเหมือนกันแล้วครับแบบนี้
อย่าแผ่วให้เห็นนะครับโหตัดลำตัวครับ อ่าแต่ มีโต้ตลอดครับทางอัศยุทธครับทำให้เซียนเหวยเองก็ยังออกอาวุธได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่
แล้วลูกโต้หนักๆของอัศยุทธเนี่ยแหละครับทำให้เสียงเจ้าเหวยครับ เดินได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับทั้งที่ใจเขานี่อยากจะลุยให้หมดนะครับ
ใช่ครับก็จังหวะพอโดนสวนเข้าไปนี่ทำให้จังหวะรุกของเซียเจิ้นเหวยนี่ชะงักไปหลายโอ้
โอ้ย
ยบวกลูกนี้
เอาหน้าสั่น
โอ้เต็มๆครับลูกนี้ครับ หนักได้สวยครับอัศยุทธ
ดูครับเอายังลุยต่อ
แต่ก็ต้องชมลูกขยันของเซียเจิ้นเหวยครับยังไม่ท้อนะครับ
ขยับโยก เร็วกว่าออกก่อนครับคิดก่อนทำก่อนครับอัศยุทธ
ครับ แหมอย่างที่เรียนให้ทราบครับคู่นี้นี่ถ้าเกมยาวๆนี่อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าชกกันแค่สามยกแบบนี้นี่ ทำให้เซียเจิ้นเหวยนี่ทำอะไรได้ไม่ชิ้นเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่
เพราะว่าสไตล์ของอัศยุทธเองก็อย่างที่ทราบครับว่ามาจากสมัครเล่นครับ การชกสามยกชกแบบจับจ้วงที่หัวเข้าบ้านนี่เป็นถนัด
ของถนัดของถนัดเขาใช่ครับ
ของถนัดเขาอยู่แล้วครับ
เซียเจิ้นเหวยครับเจองานยากอีกแล้วครับ แต่ยังไม่ท้อครับเดินต่อครับ ยัง
เอายังไม่ยอมครับ
แหมกลายเป็นอัศยุทธนี่ ชิงจังหวะออกซ้ายออกขวาครับ
พยายามจะไม่ปะทะแล้วครับอัศยุทธครับ
เนี่ยครับแยบยาวๆแล้วก็ออกข้างไปครับ
แม่พอออกมายืนห่างๆแบบนี้นี่เหนื่อยขึ้นเลยครับ
นี่ครับ
ชกได้มังกร
ตบขวาแล้วก็ออกข้างไปครับแหมทางเซียเจิ้นเหวยนี่โอ้ยดันเข้าเชือกอีก
โอ้
การเตือนนิดนึงครับ ครับช่วงปลายยกโอ้โหเซียเจิ้นเหวยวิ่งเข้าหาเลยครับ อาครับลำตัวครับชุด้นี้
โอ ทันไม่ทันเอ้าพยายามจะเร่งครับ พยายามจะเร่ง
หมดยกซะก่อนครับ ต้องไปลุ้นการให้คะแนนของกรรมการกันอีกครั้งนึงครับ ถือว่าคู่นี้ก็ชกกันสนุกครับสามยกที่ผ่านมานี่ ไปดูไฮไลท์ภาพรวมของสามยกที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่าเป็นเซเจนหวยครับที่พยายามจะเดิน เข้าหาครับจังหวะออกเข้าทำครับ มาเน้นตัดลำตัวใส่ลูกขยันออกมาเป็นชุด ออกมาชุดสั้นๆเข้าใส่ครับแต่ว่าทางอัศยุทธนี่อาศัยการดักการบวก คอยโต้ได้อย่างจะแจ้งครับ
ใช้ความแม่นยำครับแล้วก็ช่วงชกที่ได้เปรียบครับ ความเร็วชิงออกก่อนแล้วก็ตีกรรเชียงใช้ step footwork
ครับ
ก็ชกไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆกินไปครับ
ครับ
เซียงเจ้าเหวยเองก็ได้ลุ้นในหลายๆครั้งที่พยายามเร่งครับหาจังหวะบวกหาจังหวะแรกครับแต่ก็ได้แค่ลุ้นครับพี่ป๋อง
ก็ต้อง ก็ต้องอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่กรรมการเลยครับว่าชอบแบบไหนครับชอบลูกขยันหรือว่าลูกจะแจ้งต้องไปวัดใจกรรมการกันอีกทีหนึ่ง
อืม
นี่แหละฮะความมันของ The Fighter Next Generation ครับ ใครจะได้ไปต่อในเดือนต่อไปนะครับ แล้วก็ลุ้นโบนัสรวมกว่า สามแสน บาทด้วยกันครับ ผลการตัดสินมาแล้วเรียบร้อยสำหรับมวยคู่ที่ สาม ครับ กรรมการท่านแรกครับ เฉลิมประหยัดทรัพย์ให้คะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ กรรมการท่านที่สอง พินิจประหยัดทรัพย์ให้คะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ และกรรมการท่านที่สาม พรหมเมธจักรสุรักษ์ให้คะแนน ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบแปด คะแนน ผลการตัดสินเป็นเอกฉันท์ครับ และผู้ชนะคือ มุมน้ำเงิน The winner goes to blue corner นักชกจากประเทศไทย อัศยุทธ พันนุมานะครับ และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับ มิสเตอร์เหมยครับ ขึ้นมอบเหรียญรางวัลให้กับผู้ชนะของเรานั่นเองนะครับ ขึ้นมอบเหรียญรางวัลให้กับนักมวยของเราเลยครับ นั่นคือ อัศยุทธ พันนุมา และรวมไปถึงนะครับของที่ระลึกจาก Spaceplus Bangkok ด้วยนะครับ นั่นคือเสื้อยืดครับของ Space Plus ครับให้กับอัศยุทธ พันนุมา from Thailand ได้ไปต่อครับในเดือนต่อไปนั่นเองนะครับลุ้นต่อว่าจะไปเจอกับใครในเดือนหน้าครับกับ The Fighter Next Generation นะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับมิสเตอร์เหมยครับ Thank you so much แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วขอบคุณด้วยกับ Little Bell ผู้ผลิตจำหน่ายพันเงินพันทองโดยคุณเพ็ญศรีติยาพงศ์พิทักษ์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับร้านนี้มีแต่ของอร่อยยกทะเลมาไว้ที่ร้านเสน่ห์นิมมานซอยเจ็ด จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับอาหารทะเลและสุกี้สายพานทะเลเดือดเริ่มต้นที่จานละสิบบาทโดยเจอุ้มโกตองนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดอีกเช่นเดียวกันนะครับรองคู่เอกขยับเวทมาที่หกสิบกิโลกรัมนักชกจากมาเลเซียนะครับริชชี่ฮิลเจอกับนักชกรูปหล่อบอยแบนด์จากประเทศไทยกับบดินทร์แสงแก้วสักครู่เดียวใน The Fighter Next Generation.